ถ้าจะให้พูดถึงสิ่งที่ควบคู่มากับสายฝนนะคะ ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของความชุ่มฉ่ำ ความใสสะอาดและก็ความบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะคะ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักเลยนะคะ ที่ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเลือกที่จะรองน้ำฝนนะคะ และนำมาดื่มและบริโภคภายในบ้าน แต่ในปัจจุบันนี้สิคะ เราไม่สามารถดื่มน้ำฝนกันได้อีกต่อไปแล้วละค่ะ นั่นก็เพราะว่าน้ำฝนนะคะปะปนมากับเศษสิ่งสกปรกแล้วก็มลภาวะด้วยละค่ะ จึงทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ แต่ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถผลิตน้ำฝนที่มีความใสสะอาดและก็บริสุทธิ์ และนำมาดื่มบริโภคภายในบ้านของเราเองได้ นี่ไงล่ะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตน้ำฝนภายในบ้าน Pure Wise ซึ่งใช้หลักการเดียวกับการเกิดฝนตามธรรมชาติ ซึ่งเริ่มจากน้ำในทะเลและมหาสมุทร ถูกความร้อนจากแสงแดดแผดเผาจนระเหยกลายเป็นไอน้ำแล้ว เมื่อลอยตัวขึ้นไปกระทบกับความเย็นเบื้องบนแล้วนะคะ ก็จะรวมตัวกลายเป็นเมฆ เมื่อมีปริมาณมากพอ ก็จะตกลงมาเป็นน้ำฝนที่สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ด้วยหลักการเดียวกันนี้นะคะ จึงทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกแบบและคิดค้นเครื่องผลิตน้ำฝน Pure Wise นี้ขึ้นนะคะ และมีการออกแบบรูปทรงที่กระทัดรัด แล้วก็การใช้งานเนี่ยแสนจะง่ายอีกด้วยค่ะ ซึ่ง Pure Wise จะต้มน้ำให้เดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และโมเลกุลของน้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ ทิ้งสารปนเปื้อนต่างๆ เหลือไว้ในหม้อต้ม ได้แก่ เชื้อโรค แบคทีเรีย ไวรัส สารไนเตรต ยาฆ่าแมลง โลหะหนัก สารตะกรันของเกลือ และโลหะชนิดต่างๆ ซึ่งจะช่วยลดภาระให้อวัยวะของร่างกาย ที่จะต้องขับสารพิษเหล่านี้ออกไป จากนั้นเมื่อไอน้ำวิ่งเข้าไปในท่อควบแน่น และกระทบความเย็นในท่อสแตนเลส ก็จะรวมตัวกลับมาเป็นหยดน้ำ ซึ่งจะเป็นน้ำชนิดเดียวกันกับน้ำฝน เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งปนเปื้อนทุกชนิด ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ ทำให้เครื่องผลิตน้ำฝน Pure Wise เนี่ยสามารถผลิตน้ำฝนที่ใสสะอาดและก็บริสุทธิ์ แถมยังได้คุณภาพเท่าเดิมทุกครั้งอีกด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะดิฉันมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำที่มาจากผู้ที่มีความรู้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเราเนี่ยนะคะถึงจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำสะอาดถึงวันละ หกถึงแปด แก้ว นั่นก็เพราะว่าร่างกายคนเรานะคะประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำนี่เองนะคะที่จะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสารอาหาร ออกซิเจน แล้วก็ของเสีย อีกทั้งยังเป็นองค์ประกอบในกิจกรรมในระดับเซลล์อีกด้วยค่ะ ดังนั้น การทำงานของร่างกายจะไม่สมบูรณ์เมื่อขาดน้ำนะคะ ไม่น่าแปลกใจใช่ไหมคะ ว่าปัญหาการขาดน้ำเนี่ยจะเป็นเหตุหลักอย่างหนึ่งของปัญหาความเจ็บป่วย และเพื่อที่จะทำให้การทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างสมบูรณ์เต็มที่นะคะ เราจึงจำเป็นต้องดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ ซึ่งนั่นก็คือปริมาณ หกถึงแปด แก้วต่อวันนั่นเองค่ะ
เครื่องทำน้ำฝน Pure Wise เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำสะอาด และช่วยให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดี Pure Wise ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง ภาชนะสำหรับรองรับน้ำมีขนาดใหญ่ ทำจากโพลีคาร์บอเนตคุณภาพเยี่ยม ตัวหม้อต้มสามารถถอดเพื่อเติมน้ำได้สะดวก และทำความสะอาดได้ง่าย วิธีการใช้งานก็เพียงแค่กดปุ่มที่หม้อต้ม เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติจนเสร็จสิ้น แต่ละรอบจะผลิตน้ำได้ถึง สี่ ลิตร Pure Wise มีน้ำหนักเบาเพียง สี่จุดห้า กิโลกรัม สามารถเคลื่อนย้ายสะดวก รูปร่างสวยงาม และยังได้รับมาตรฐานจาก ยู แอล ซี เอส เอ และ ซี อี จึงสามารถมั่นใจได้ในทุกการใช้งานด้วยล่ะค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพของตัวเอง แล้วก็รักสุขภาพของทุกคนในครอบครัวนะคะ ก็อย่าละเลยการดื่มน้ำสะอาดนะคะ รวมไปถึงถ้าใครอยากจะสัมผัสถึงความสดชื่นหลังจากที่ได้ดื่มน้ำสะอาดทุกหยดแล้ว แล้วก็สัมผัสได้จาก Pure Wise แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะสั่งซื้อ Pure Wise แล้วก็สามารถโทรมาได้ที่ call center ศูนย์ สอง หก สอง หก แปด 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 หรือว่าจะคลิกเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ช็อปแชนแนล ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ